อยากรู้ไหมทำไมทุกคนถึงพอร์ตแตก <laughs> ถ้าอยากรู้รอแป๊บ เดี๋ยวเล่นกีตาร์แป๊บหนึ่ง ไอการที่พอร์ตจะโต 3 เท่า หรือก่อนหน้านี้พี่ๆทุกคนพอร์ตแตกใช่ไหมพอร์ตไม่โตเทรดไปแล้วมันไม่ work จริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งโทษตัวเองคุณน่ะไม่ได้ผิดโค้ชผิดที่ไม่ได้บอกเรื่องพวกนี้ ผมมีเคล็ดลับ 3 ข้อที่จะมาเล่าให้พี่ๆทุกคนฟัง แล้วให้พี่ๆทุกคนเตรียมกระดาษมาจดให้ดีๆ เพราะเป็น 3 ข้อที่พี่ๆทุกคนจะไม่ได้สามารถฟังได้จากที่ไหนเลย มันคือการมองโอเวอร์วิวของตลาด โดยที่ไม่ใช่แค่ปัจจัยของโลก แต่มันเป็นปัจจัยของกราฟ และปัจจัยภายในของเรา การแก้ปัญหาให้ถูกจุดจะทำให้พอร์ตของคุณโต วันที่ 13 นี้เดี๋ยวมาเจอกันบ่ายโมงถึง5โมงเย็น 4 ชั่วโมงจุกๆ กินข้าวอาบน้ำมาให้เรียบร้อย แล้วบอกคนที่เรารักว่าฉันกำลังจะไปเติมความรู้เพื่อมาสร้างเงินให้เธอใช้นะ วิธีการเรียนจะเรียนแบบ Exclusive นิดนึง เพราะว่าเราจะเรียนกันใน Zoom Meeting ครับ เราจะเห็นหน้ากัน เราจะได้ถามตอบกัน เพราะฉะนั้นพี่ๆทุกคนมีข้อสงสัยใดๆเราจะถามตอบกันในคลาสเลย พี่ๆทุกคนรีบไปลงทะเบียนทักแอดมินแล้วรีบลงทะเบียนก่อนที่ที่นั่งจะเต็มนะจ๊ะ